เนี่ยเห็นต้นไม้สองต้นเนี่ยพระอาจารย์นึกถึงว่า อย่าเอาต้นนี้ไปเปรียบเทียบกับต้นนั้น เขาไม่เหมือนกัน มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ คนบางคนเน่ะเวลาพอมาอยู่กับคนอีกคนหนึ่งเขามักจะไปเปรียบเทียบว่าทำไมคุณไม่เหมือนแฟนเก่าของเขา งั้นโยมจักรก็อาจจะต้องบอกเขาว่า อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนเก่า เพราะเราไม่เหมือนกัน
ครับ
เราดีในแบบของเราใช่ไหม เนี่ยต้นเนี้ยเขาก็ดีในแบบของเขาอะ แต่เขาไม่รบกวนต้นใหญ่เลยนะดูสิเห็นไหม
ครับ
มันเหมือนเป็นต้นเถาวัลย์ที่ที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนรัดต้นเก่าเลย เราก็เป็นในแบบของเราอะเราไม่ได้เอาตัวเราไปเบียดเบียนไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้เลย
ครับ
ในโลกนี้มันจะมีคนประเภทที่ว่าชอบ ชอบหาเรื่องด้วยการเอาคนคนนี้ไปเปรียบเทียบกับคนคนนั้นก็คนมันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมต้นนี้เขาก็ไม่เหมือนกับต้นนี้แต่เขาก็ไม่ได้เบียดเบียนต้นนี้นะ
ครับ
ต้นนี้ก็ไม่ได้เบียดเบียนต้นนี้ งั้นด้วยความไม่เหมือนเนี่ยท่านทั้งหลาย ด้วยความไม่เหมือนเราจะไปให้เขาเหมือนกันแล้วเปรียบเทียบว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้น บางทีมันก็ต้องมีมาตรฐานเกณฑ์กลางวัดว่า ถึงจะไม่เหมือนกันแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยหรือว่าทั้งสองต้นเนี่ยไม่ได้ผิดศีลผิดธรรม เพียงแต่เราอาจจะมีนิสัยแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆงั้นเห็นต้นนี้พระอาจารย์ก็เลยนึกถึงว่า อย่าเอาต้นนี้ไปเปรียบเทียบกับต้นนั้นเพราะต้นนี้กับต้นนั้นเขาไม่เหมือนกันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนเก่าหรือเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนใหม่หรือคนอื่น เราทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราดีในแบบของเราแล้วมันดีแบบไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมแล้วก็ต้องยอมรับในความดีของเราถ้ายอมรับไม่ได้ มันก็จะใช้ชีวิตร่วมกันลำบาก งั้นถ้าต้องการเจอกันเนี่ยนึกถึงรูปหัวใจนะมันจะโค้งเข้าหากันใช่ไหมถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องโค้งอยู่ฝ่ายเดียวมันเป็นรูปหัวใจไม่ได้
ก็ไม่เป็นหัวใจแล้วครับ
ใช่ต้องโค้งเข้าหากันนะจึงจะเป็นรูปหัวใจได้ใช่ไหม ก็ได้ข้อคิดจากการเดินป่าแล้วก็เห็นต้นไม้ต้นนี้พอดีนะก็ขอให้กำลังใจกับการใช้ชีวิตร่วมกันทุกๆคนในสังคม ให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะทุกคนก็คงมีความดีที่เราต้องยอมรับในบางอย่าง จะไปดีเหมือนกันทุกเรื่องก็คงไม่ได้ เราไม่ได้ดีที่สุดแต่เราก็ดีในแบบของเรา
ครับ
ก็ขอเจริญพร
สาธุ